สวัสดีเอฟซีพ่อฮานอยทุกคนทุกท่านเด้อเป็นจังได้มื้อนี้ สำเร็จอีกแล้วเนาะ ผ่านผ่านผ่าน สามน้อยสามน้อย ปกติรับอีกแล้วบ่แม่นรับเมื่อวานก็บ่แม่นรับเบื่อปกติบ่ผ่านเนาะปกติ มื้อนี้สามน้อยมีแตกเด้อพี่น้องเด้อ เฉพาะกิจนี่อยู่หลักร้อย ได้กันบ่ล่ะ บ่ได้ก็มีมา ก็มาได้พิเศษเนาะพี่น้องเนาะ01มาได้10วิ่ง0วิ่ง1ได้10แต่ว่าแตกเนาะพี่น้องเนาะ ปกติรับ VIP วิ่ง8วิ่ง9วิ่ง8ได้8 7แตกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใด ถ้าผู้เขาเล่นเทั้งจับคู่เทั้งลูด ได้สองเด้งเนาะพี่น้องอย่างละสองเด้ง พิเศษก็ได้สองเด้ง VIP ก็ได้สองเด้ง เดี๋ยวแต่สิดุลพินิจของคนผู้ ของ FC เนาะสิเข้ามาแบบใดก็แล้วแต่คือว่าปู่ขุนก็ทำให้สุดยอดแล้วแม่นบ่ ถือว่า ถึงยอดแล้ว สามน้อยนี่ ผ่านแล้วเนาะ บัดนี้มื้อนี้เป็นวันที่16เด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยก็สิได้เบิ่งลาวกันแล้ว ลาว เที่ยวแล้วก็แตกรูดเที่ยวนี้อาจสิแตกทั้งบนทั้งล่าง3ตัว4ตัวนี่ก็บ่จักดอก เบิ่งไปก่อนเนาะเบิ่งน้อยก่อน สิได้ทำคลิปน้อยต่อก่อน เพราะว่า เป็นของวันที่16บาทนี่มื้ออื่น ถึงรัฐบาลนำมื้ออื่นมื้อนี้ ก็ถือว่าสำเร็จอยู่ดอกมีแตกสองน้อยเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษกับ VIP อยู่กลางอยู่ปกติบ่แตกปกติ มิดซีรี นอน เฉพาะกิจก็ได้หลักร้อยเก้า เอามื้อนี้สิแม่น ตัวใดเนาะวันที่16เขามาเบิ่งมาชมมา เชียร์มาแชร์กันต่อเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยก็สิได้ เบิ่งลาวแล้ว จักหน่อยก็สิได้เข้าลาวกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเชียร์ลาวแชร์ลาวกันแล้วอ้าว มาเบิ่งมาเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ มากดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องเด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อ พ่อปู่ขุนช่องน้อยๆพ่อได้ค่า สมุดปากกาเขียนให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อนี่ละให้พี่น้องได้เห็นซุมื้อนี่ละ มื้อนี้ก็สิมีผู้สมหวังแน่อยู่ดอกตี้เนาะ บ่มีผิดหวังกันปานใดดอก วันที่ 16 ลุยต่อเฮา เอาอย่างเดียว 1 ปีค่อยมานับกระปุกทุบกัน เอาป้ายแดงออกมา เดี๋ยวนี้หยอดกระปุกไว้สักก่อนซุมื้อซุมื้อ ต้องมีกำไรเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่ากันไป ไผเข้ามาแล้วก็มาเชียร์มาแชร์กันเด้อ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เดี๋ยวนี้คนติดตามยังบ่ทันหลาย แต่ว่าแตกดีดีฮานอย ขอบคุณผู้ใดเข้ามาติดตามเด้อ แล้วก็ขอบคุณผู้ยังที่บ่ทันเข้ามา บอกต่อๆกันไป ให้เข้ามาติดตามกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งมาแชร์กันเด้อ เอาฮานอย วันที่ 16 มาแล้ว มาแล้ว ที่ 16 กุมภา จับคู่ 52 52 73 73 30 30 30 30 05 05 05 23 23 23 63 1 2 3 63 63 365 65 วิ่ง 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 52 52 วิ่ง 52วิ่ง กลมเด่นกลมเน้น52 52รอง 23 ผู้ใดโชคผู้ใดหมานวันที่15คอมเมนต์ให้เห็นได้เด้อ FC เด้อให้กำลังใจปู่นะผู้ขีดผู้เขียนให้มีกำลังใจดิคันคอมเมนต์มามันนิ่งๆกันดิคอมเมนต์มาให้เห็นได้ดิพิเศษพิเศษมาเชียร์มาแชร์กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อปู่ขุนมีช่องเป็นช่องใหญ่ๆคือเพิ่นนะเลขแตกดีๆไปดีๆ01 01 04 04 04 17นอนลงนอนลงนอนลงเด้ออย่ากัดกันเด้อ17 17 56 56 56 56 45 45 45 24 24 24 34 34 34วิ่ง วิ่ง 0 1 วิ่ง 0 1 0 1 กลมเน้น 01 กลมเน้น 01 ร่อง 45 45 ร่อง เบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อจัดทุกตัวนั่นละ ทั้งเทียมันก็บ่ออกตัวกลมตัวเน้น ออกตัวธรรมดาคือเห็นมานี่ละเนาะแต่ว่ามันแตกได้เนาะพี่น้องเนาะ ติดหมดตัวโต ให้ติดหมดให้เกาะติดได้เลย ตัวเน้นมันก็ผิดก็มี แต่ว่ามันแตกได้พี่น้องมันไปได้เนาะพี่น้องเนาะให้เกาะได้หมดทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ FC เอ้ยเกาะหมดทุกตัวเกาะติดเกาะติด อย่าปล่อยมือ แต่ว่าวิ่งรูดมาตรฐานละรูดได้รูดติดนี่ แต่ว่าจับคู่กับเกาะไว้นำ เพื่อติดทั้งรูดต้องจับคู่มันได้สองเด้งเนาะพี่น้องเนาะสองเด้งสามเด้งสี่เด้งไป อ้าวปกติบ่แตกบ่มันบ่สองมือนี่บ่ว่าจากปกติไหม สามสี่ บ่เป็นหยัง มีเขามีรุด แต่บ่อด บ่ลำบาก เขามา เล่นมารุ่นของปู่ขุนนี่ ฮานอย 41พาไปได้พากันไปได้ ที่1 69 69 69 59 59 959 15 15 56 56 86 วิ่ง วิ่ง 3 4 34 34 วิ่ง กลมเด่น กลมเด่น 34 รอง 15 รอง 15 VIP IP VIP 83 83 85 85 85 78 78 12 78 12 28 28 23 23 71 71 วิ่ง วิ่ง 83 83 83 วิ่ง กลมเน้น กลมเด่น 83 รอง 28 0 93 4 1 8 3 8 7 5 เดี๋ยว ปู ปูเด้อ บ่แม่นปู เอา ตัวนี้บ่เอา ตัวนี้ไม่เอา ผิด บ่งาม เขียนน้อยๆไว้พี้ก็ได้ ปู่ขุน ปู่ขุน โลโก้ใส่ไว้ธรรมดา เอา เข้ามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็ได้มาเบิ่งมาแล มาแคปหน้าจอกันเบิ่งกันแลกัน บุญกอง ยับไปอีกจักหน่อยลูก เออ โอ้ย มานอนขวาง บ่คาบเลขแล้วแม่ เดี๋ยวนี้แม่บุญกองแม่ บุญกอง 70 แม่คาบตั้งแต่กี้แม่ แตก บ่มีหม่องเงียบปุ่น อ้าว ฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 15 ผ่านมาแล้ว แตกผ่านแล้ว เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 พี่น้อง เฉพาะกิจก็มี 52 73 30 05 23 63 65 วิ่ง 52 กลมเน้น 52 รอง 23 พิเศษ 01 04 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ 17 56 45 ไผเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอ 24 34 วิ่ง 01 กลมเน้น 01 รอง 45 ปกติบ่นอน มันนอนมาแล้ว มื้อวานนี่ก็นอน มื้อนี้ก็นอน ว่ามันปกติสองมื้อซ้อนเนาะ 34 41 69 59 15 56 86 วิ่ง 34 กลมเน้น 34 รอง 15 VIP 83 85 78 12 28 23 71 วิ่ง 83 กลมเน้น กลมเด่น 83 รอง 28 เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ไปเข้ามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ แคปหน้าจอเอา ให้เห็นๆกัน แคปหน้าจอกันเด้อ กะมื้ออื่นวันที่ 16 รวยพร้อมกันเทิงรวยรัฐบาลก่อน จั่งมารวยน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ มื้อนี้ก็สิมีผู้โชคผู้หมานกันอยู่ดอกติเนาะ มื้ออื่นก็โชคหมานต่อ เทิงน้อยเทิงรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยก็สิได้เบิ่งลาวแล้ว เอาให้มื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน โชคๆหมานๆ ร่ำๆรวยๆกันมื้ออื่น จักหน่อยก็รวยลาวนำ ได้สามเด้งสี่เด้งกันเนาะ ผู้ใดโชคหมานก็คอมเมนต์ให้ปู่เบิ่งแหน่เด้อ ฮู้จักแหน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคน เงินไหลมาทองไหลมา มาโฮมอยู่กับเอฟซีทุกผู้ทุกคน ผู้ใดติดตามปู่ขุน ช่อง 16 พารวย Channel ช่องตาขุนพารวย ให้ทุกผู้ทุกคนอยู่สุขสบาย บ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี